เป็นคุณยายเป็นทั้งแม่ครู วันนี้รู้สึก แบบแบบ เกือบจะพูดไม่ได้เลยอะแบบว่า อายุ จะเข้าแปดสิบ เพิ่งมาเห็นความสำคัญของชีวิต ของศิลปินคู่หนึ่ง ที่พี่น้อง คุณยายจะไม่พูดภาษาใหม่ พี่น้องที่ ให้ความเมตตากับคำว่าศิลปินหรือศิลปะการแสดงนั้น ยกระดับให้มีความยิ่งใหญ่ถึงป่านนี้ เราก็ย้อนกลับคืนไปว่าเราจะแปดสิบปีนี้มาเห็นวันนี้ภูมิใจแทน บอยแทนแอนและแทนศิลปินทุกๆท่าน และก่อนอื่นนั้นก็ขอขอบพระคุณ ทุกหน่วยงานที่ เมตตา ให้วันนี้เป็นวันมีความสำคัญยิ่ง แล้วก็ถือว่ามันเป็นวันไม่ใช่มงคลคือวันมหามงคล เบื้องล่างและเบื้องบนได้รับทราบ เราศิลปินทุกๆชีวิต ได้เห็นกันแล้วว่า บอยแอนคือ ศิลปินตัวอย่างคู่หนึ่ง ที่ทำให้กลุ่มศิลปินทุกสาขาอาชีพ ได้เห็นความสำคัญของตัวเอง ดังนั้นศิลปินหลายๆท่านอาจจะน้อยใจวันนี้จงมีความภาคภูมิใจกันทุกคน อีฉันหนึ่งในจำนวนที่ภาคภูมิใจมาก ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกปักรักษา เอฟ ซี ของบอยและปกปักรักษาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจงเป็น คู่บ่าวสาวสามีภรรยาที่มั่นคงมั่งคั่งด้วยความรักมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินสรงคารมั่งคั่งด้วยอายุ มั่งคั่งด้วยความดีมั่งคั่งด้วยความเป็นศิลปินตลอดกาล ขอลูกทั้งสอง อย่าได้คิดว่าตัวเองนะ อยู่บนเวทีตลอดไปนะลูกอันนี้คือเวทีจริง เวทีที่เราผ่านมานั้นเป็นเวที บางครั้งก็ตามบทละคร บางครั้งก็ตามบทของวรรณกรรม แต่วันนี้ไม่มีวรรณกรรม เริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่มีชีวิตแบบวรรณกรรม จงเป็นชีวิตที่มั่นคง หนักแน่นเป็นตัวอย่าง พี่น้องแขกผู้มีเกียรติท่านมาเป็นสักขีพยาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อเมืองจังหวัดขอนแก่น แล้ว ในนามของสำนักวัฒนธรรมหรือกระทรวงวัฒนธรรม ผู้นำด้านศิลปวัฒนธรรมก็ดี วันนี้ท่านให้ไอ้ความเมตตากับเราแล้ว ลูกจงมีความมั่นใจว่าทุกคนรักบอยทุกคนรักแอน ทุกคนสนับสนุนจงจำไว้ว่าคำสนับสนุนนั้น ความเห็นดีเห็นชอบนั้น ถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขอเธอทั้งสองจงถึงเป้าหมายปลายทางของชีวิต ท่านผู้ว่าบอกว่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองตรงนี้คุณยายอยากจะ อยากจะได้คำนี้ สร้างสมาชิกเพิ่มนะลูกนะ ได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกคุณทวดนะยินดีที่จะเลี้ยงหลาน คุณย่ายินดีที่จะเลี้ยงหลานถ้าทวดกับย่าอีกคน ข้าขอขอบพระคุณค่ะ
นี่คือพร
ดีมาก ทำไมโชคดีขนาดนั้น ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือน สมกันจริงๆค่ะคุณบอลยิ่ง
ถูกต้องโดยเฉพาะ
ดูยังไงก็สวยหล่อจริงๆ
โดยเฉพาะพรที่ทางคุณแม่ฉวีวรรณมอบให้เมื่อสักครู่ที่แม่บอกว่าตั้งแต่ เกิดมาถึง แปดสิบ ปี แม่ยังไม่เคยเห็นงานไหนที่เป็นงานของศิลปินที่ จัดได้ขนาดนี้ นี่คือการยอมรับจากแฟนๆจริงๆที่ทำให้ทุกคนมามีวัน
ค่ะ